โอ้ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับ ทัศนบรรณด้านกีฬาฟุตบอลนะครับแม่ช่วงนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เว้นระยะเว้นช่วงนะครับ ไปสัปดาห์ 2 สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีคือ 2 เมษายน คู่แรกก็แน่นอนนะครับ และท่านทราบแล้วลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับวัตฟอร์ด 6 นาฬิกาไม่ใช่ 18:30 น.ของบ้านเรา อ่ะทีนี้ในช่วงที่มันเว้นวรรคไป เราก็หาประเด็นหาข่าวหา ข่าว gossip นะครับ เกี่ยวกับแวดวงลูกหนังมาคุยกันนะครับ มาคุยกันสนุกสนุกก่อน ประเด็นที่ผมจะคุยวันนี้มีเรื่องแรกนะครับ เดี๋ยวจะฟันธงให้ว่าในช่วงโค้งสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกนะครับ เหลืออีกประมาณ 10 นัดสุดท้ายแล้วกัน ผมตัดยอดแม้ว่าบางทีมอาจจะเหลือ 12 11 นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็มีเหลือ 10 บ้างเหลือ 9 นัดบ้างนะครับ ก็ตัดยอดไปที่ฟันธง 10 นัดสุดท้ายพรีเมียร์ลีก แชมป์ลุ้นแชมป์ top 4 หนีตายนะครับ พื้นที่สำคัญสำคัญนะครับ กลางตารางก็อาจจะคุยถึงบ้างเล็กน้อยนะครับ รวมถึง ในช่วง 2 เดือนหลังจากนี้ไปนะครับ เมษากับ พฤษภาคม มี 2 ทีมยักษ์ใหญ่ของเกาะอังกฤษกำลัง ถูกพูดถึงว่า จะสามารถประสบความสำเร็จหรือ คว้าแชมป์ ได้ ครบทุกรายการไหมที่ยังอยู่ในเส้นทางนะ ตลอดระยะเวลา 2 เดือนเมษากับพฤษภา ก็คือ 1 พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 3 เอฟเอคัพ มีทีมไหนบ้างที่กำลังถูกพูดถึง ก่อนหน้านั้นแฟนหงส์ พูดถึง 4 แชมป์ แต่ฝั่งของแมนซิตี้ครับ อีกหนึ่งทีมแน่นอนเขาก็ต้องพูดถึง 3 แชมป์ และแน่นอนครับทั้ง JK และเป๊ป ไม่ใช่ฝ่ายที่ออกมาพูดถึง 4 แชมป์หรือ 3 แชมป์แต่เป็นสื่อที่เอาไมค์ไปจ่อปากเขา เดี๋ยวเราไปฟังว่าเป๊ปตอบว่ายังไง ผมมีบทสัมภาษณ์มาฝากแน่ ไม่เก่งภาษาอังกฤษแต่ก็พยายามไปหามา <laughs> เอ้า อันดับแรกไปดู 10 นัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกกันก่อนนะไปดู 10 นัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกกันก่อน ผมไม่ไปเจาะลึกนะครับ ผมไม่ไปเจาะลึกว่า ทีมไหนมีโปรแกรมยากมีโปรแกรมง่าย นะ แล้วจบฤดูกาลทีมไหนจะได้นู่นได้นี่ได้นั่น ไม่ ผมจะฟันธงจากตารางคะแนนที่มันมีอยู่ตอนนี้ นะครับ ไปดู ว่าผมจะฟันธงยังไง เอาแต่ละพื้นที่ก่อนเลยเอาพื้นที่ที่สำคัญที่สุดก่อนเลยนะครับ ไปดู ไล่มาตั้งแต่ท้ายตารางนะซิกแซกนะแอดมินนี่ซิกแซก ไล่มาเลยท้ายตาราง โซนสีแดง3ทีมสุดท้าย18 19 20ทีมไหนจะตกชั้น ตอนนี้นะครับ นอริช20อันดับ20เป็นบ๊วยของตารางมีแค่17คะแนน อันนี้1ไปแล้วผมเชื่อว่านอริชไปแน่นอน1ทีม อันดับ19เมื่อกี้นอริชแข่ง29นัดนะครับ มี17แต้ม ส่วนเบอร์ลี่อันดับ19แข่งแค่27นัดนะก็เหลืออีก11นัด มี21คะแนน นะครับอันนี้ ยังไม่ทราบ ยังมีโอกาสรอด วัตฟอร์ดอันดับ18 29นัดเท่ากับบวยอย่างนอริชมี22แต้ม นำหน้าเบอร์ลี่อยู่แค่แต้มเดียว แต่แข่งมากกว่าด้วยนะครับ นี่คือ3อันดับที่จะตกชั้น ผมให้นอริชเนี่ยตกแน่ๆ 100% ไม่รอด ไปดู เบอร์ลี่กับวัตฟอร์ดเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวว่าผมจะฟันธงยังไง อันดับ17เอเวอร์ตันนี่คืออันดับสุดท้ายที่จะอยู่รอดและปลอดภัย ทีมร่วมเมืองของหงแดงสิไปซะแล้วบอ ท็อฟฟี่สีน้ำเงินครับเปลี่ยนจากราฟาเอลเบนิเตสมาเป็น แฟรงค์แลมพาร์ดก็ยังไม่ดีขึ้นดีไม่ดีแย่กว่าเดิมเสียด้วยซ้ำ27 นัดมี25 แต้มข้อดีของท็อฟฟี่คือแข่งน้อยกว่าวัตฟอร์ดและเบอร์ลี่เอาขอไปครับแข่งน้อยกว่าวัตฟอร์ดและนอริช ทีมที่อยู่ในโซนตกชั้น2นัด มีคะแนนมากกว่า วัตฟอร์ดอยู่3แต้มมีคะแนนมากกว่านอริชอยู่8แต้ม แต่ถ้าฟอร์มของเอเวอร์ตันยังเป็นแบบนี้ลูกทีมยังเล่นแบบเหมือนเตะไล่โค้ชซึ่งสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ใช่เวลามาเตะไล่โค้ชครับทุกคนต้องรวมกันสภาพกำลังทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอดให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงซัมเมอร์คุณจะไล่โค้ชขึ้นฤดูกาลใหม่คุณจะเตะไล่โค้ชยังไงก็ช่างแม่มันก็ค่อยว่ากัน นะครับแต่ตอนนี้พวกคุณต้องเอาตัวให้รอดก่อนนะครับ ข้อดีของเอเวอร์ตันคือมีเกมในมืออยู่2นัด นะครับมีเกมในมืออยู่2นัด อันดับ16นี่แข่งไป30แล้วนะครับลีดส์ยูไนเต็ด แข่งไป 30 นัดมี 29 แต้ม เบรนท์ฟอร์ด 30 นัดมี 30 แต้ม นิวคาสเซิล 29 นัดมี 31 แต้ม ไบรตัน 29 นัดมี 33 แต้ม อ่ะผมไล่ตั้งแต่อันดับ 13 ลงมานะครับไบรตัน นิวคาสเซิล เบรนท์ฟอร์ด ลีดส์ เอเวอร์ตัน วัตฟอร์ด เบอร์นลีย์ และนอริชนี่คือ 3 6 8 ทีมที่ อยู่ในข่ายลุ้นหนีตกชั้น ส่วนเหนือขึ้นไปนั้นผมว่ารอดแบบ 100% ไม่ต้องมาดิ้นรนด้วยก็คือคริสตัลพาเลซ เซาท์แฮมป์ตัน เลสเตอร์ วิลล่า พวกนี้รอดอยู่แล้วนะ อีก 4 ทีมเนี้ยอยู่ตรงกลางๆ ก็ไปลุ้นเอาว่าใครจะจบอันดับ 9 เพราะเหมือนว่าเดี๋ยวมันจะมีช่องว่างทำไมผมถึงพูดว่าทำไมถึงพูดแค่อันดับ 9 ทำไมไม่พูดถึงอันดับ 8 และอันดับ 7 เลขตัวเดียวเนี่ยนะครับทีมระดับกลางๆ เล็กๆ ใครๆก็อยากจะจบฤดูกาลด้วยอันดับเลขตัวเดียว แต่ตอนนี้เหมือนมันมีพื้นที่ว่างแค่อันดับ 9 อันดับเดียว เดี๋ยวผมจะไปพูด แล้วก็ไล่ช่องว่างของคะแนนให้ดูว่า แอสตันวิลล่า เลสเตอร์ เซาท์แฮมป์ตัน และพาเลซ 4 ทีมนี้แย่งอันดับ 9 กัน <laughs> แย่งอันดับ 9 กัน นะครับ ส่วนที่เหลือไบรตัน นิวคาสเซิล เบรนท์ฟอร์ด ลีดส์ เอเวอร์ตัน วัตฟอร์ด เบอร์ลี่ และนอริช 8 ทีมนี้หนีตกชั้น เมื่อกี้ผมบอกแล้ว นอริชไปแล้ว 1 เอเวอร์ตันผมมองว่าอยู่รอด ท้ายที่สุดแล้วเอเวอร์ตันจะอยู่รอด นะครับ เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าจบฤดูกาลอีก 9 นัด ของวัตฟอร์ดและนอริช และเบอร์ลี่อีก 11 นัด ผมมองว่าเบอร์ลี่อย่างมากก็อาจจะไปขับเคี่ยวกับเอเวอร์ตันในช่วงท้าย นะส่วนตัวผมในใจลึกๆผมจะมองว่าลีดส์เบรนท์ฟอร์ดนิวคาสเซิลไบรตันที่เหนือขึ้นไปเนี่ยผมว่า 4 ทีมเนี่ยน่าจะรอดตกชั้นชัวร์ๆเดี๋ยวก็เก็บแต้มเรื่อยๆได้บ้างนะเสมอบ้างแพ้บ้างช่างมันก็มีชนะบ้างผมเชื่อว่าลีดส์เบรนท์ฟอร์ดนิวคาสเซิลไบรตันจะอยู่รอด นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อผมคิดแบบนั้นก็เท่ากับว่าทีมที่จะมาหนีตายหนีแบบ ตกแบบแน่ๆผมมองว่าคือนอริชกับวัตฟอร์ดนี่คือ2ทีมที่ตกชั้นแบบชัวร์ๆแล้ว เหลือโควต้าหนึ่งให้ใครดีครับ อีกโควต้าหนึ่งที่ผมมองว่าน่าจะห้ำหั่นกันจนถึงช่วงโค้งสุดท้ายหรือดีไม่ดีอาจจะถึงนัดสุดท้ายเลยก็คือลีดส์เอเวอร์ตันและเบอร์ลี่ นะครับลีดส์เอเวอร์ตันและเบอร์ลี่ดูแนวโน้มลีดส์ทรงดีกว่า ทรงดีกว่าเอเวอร์ตันแล้วเกมล่าสุดนี้ก็กลับมาคว้า3แต้มได้แล้วแม้ว่าเกมที่บุกไปชนะวูฟนั้นมันน่า จะแพ้ แต่ก็ด้วยที่ราอูคิเมเนสไปโดนไล่ออกในช่วงก่อนจะจบครึ่งแรก ก็สุดท้ายลีดส์กลับมาได้ในครึ่งหลังนะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อไล่ตัดไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเหลือ เอเวอร์ตันวัตฟอร์ดเบอร์ลี่และนอริชที่จะหนีตาย ฟันธงวัตฟอร์ดกับนอริชตกแน่ๆเพราะนั้น2ทีมที่จะต้องมาแย่งกันว่าใครจะอยู่รอดใครจะได้อันดับ17ไปก็คือเอเวอร์ตันกับเบอร์ลี่นี่ผมไม่ต้องไปกางดูเลยว่า โปรแกรมแต่ละทีมมันยากขนาดไหน ถ้าพูดถึงเอเวอร์ตันกับเบอร์ลี่ยากพอกันครับ วันที่ 2 เมษาเบอร์ลี่นี่เปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้ทีม จ่าฝูงเต็งแชมป์ก่อนเลย ส่วนเอเวอร์ตันช่วง หลังสงกรานต์ก็ยังมีโปรแกรมที่ต้องเจอกับลิเวอร์พูลเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่แอนฟิลด์ด้วย หนักทั้งคู่นะครับ เพราะนั้นนี่คือ 2 ทีมที่ผมจะบอก ทีมที่เหลือพูดไปหมดแล้วทีนี้ไปดูว่าทำไมผมถึงบอกว่า วิลล่าเลสเตอร์เซาท์แฮมป์ตันและพาเลสเนี่ยจะมาลุ้นอันดับ 9 กัน ก็เนื่องจากว่าอันดับ 8 นะครับ อันดับ 8 อย่างวูฟแฮมตันเนี่ยแม้ว่าจะชนะบ้างเสมอบ้างแพ้บ้าง แต่ตอนนี้ช่องว่างระหว่างอันดับ 8 ของวูฟ กับอันดับ 9 ของวิลล่าเนี่ยมันห่างกันถึง 10 มันห่างกันถึง 10 แต้ม ผมมองแล้วดูว่า 8-9 นัด 10 นัดที่เหลือของฤดูกาลเนี่ยไม่น่าจะมีการ ไม่น่าจะมีทีมไหนที่จะแทรก ไปเขี่ยวูฟแฮมตันลงมาได้ นะพูดถึงแค่อันดับ 8 ก่อน เพราะฉะนั้นเมื่อมองฤดูกาลแล้วทีมกลางๆเล็กๆถ้ามุ่งหวังที่จะจบด้วยเลขตัวเดียวก็ต้องห้ำหั่นกันนี่แหละครับวิลล่า 29 นัดมี 36 แต้ม เลสเตอร์ 27 นัดมี 36 แต้มนี่ได้เปรียบเขาเพราะแข่งแค่ 27 นัด ถือว่าในกลุ่มนี้นะครับวิลล่าเลสเตอร์ซัมตันพาเลตเลสเตอร์ ภาษีดีกว่าเพื่อนเพราะว่าแข่งไปแค่ 27 นัดแต่วิลล่าที่มี 36 นัดเซาท์แฮมป์ตันมี 35 นัดคริสตัลพาเลซมี 34 นัด อาจจะรวมถึงไบรตันที่มี 33 แต้มด้วยเนี่ยนะครับ นะไบรตัน 34 พาเลซ3ขอไปครับไบรตัน 33 แต้มพาเลซ 34 เซาท์ 35 เลสเตอร์ 36 วิลล่า 36 แต่ว่าในกลุ่มนี้เนี่ยมันมีแค่เลสเตอร์ที่แข่ง 27 นัด เพราะนั้นก็มีโอกาสที่ลูกทีมของเบรนแดน โรเจอร์สจะจบฤดูกาลด้วยอันดับ 9 นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลสเตอร์เองมีโปรแกรมในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกที่เข้ารอบ 8 ไปแล้ว อาจจะห่วงหน้าพะวงหลัง ซึ่งนั่นอาจจะไม่ได้มาโฟกัสในลีกมากนัก เพราะว่าตอนนี้ คะแนนก็ถ้าพูดถึงจะตกชั้นไหมมันก็มีโอกาสที่จะตกนะครับ แต่มัน 36 แต้มแล้วอ่ะต้องการอีกแค่ 4 แต้มก็รอดชัวร์ๆนะครับ นี่คือท่อนล่างของตาราง ขยับไปดูท่อนบนของตารางนะครับ ก็ตัดยอดที่อันดับ 8 คือวูฟนะครับ ตอนนี้วูฟเนี่ยแข่งไป 30 นัดเท่ากับเวสต์แฮม วูฟมี 46 เวสต์แฮมมี 48 โอกาสมีขึ้นลงนะครับ คือเวสต์แฮมระยะหลังนี่ต้องบอกว่าหลังจากที่ชนะ แอสตันวิลล่าได้ในนัดก่อนนะครับ ก็มีล่าสุดที่แพ้สเปอร์ใช่ไหมแพ้สเปอร์ไป 3-1 เพราะนั้น 30 นัดของเวสต์แฮมกับวูฟตอนนี้ถือว่าเป็นไปตามคาด คือผมเคยพูดมาตั้งแต่ช่วงปลายปีแล้วก็ต้นปีว่าเดี๋ยวเวสต์แฮมอ่ะ ก็จะทนแรงเสียดทานไม่ไหวเหมือนปีที่แล้วแหละครับ ก็ลุ้น top four ลุ้น top four แต่ท้ายที่สุดแล้วก็หลุดโค้งได้อันดับ 6 อันดับ 7 ปีนี้ก็จะคล้ายๆกัน แล้วตอนนี้เวสต์แฮมมีโอกาสเสียอันดับ 7 หล่นไปถึงอันดับ 8 ด้วย แต่เวสต์แฮมเนี่ยโชคดีกว่า วูฟกว่าแมนยูกว่าสเปอร์กว่าอาร์เซนอลหน่อยหนึ่งก็ตรงที่ว่า เวสต์แฮมยังมี ลุ้นอยู่ในรายการยูโรปาลีก นะครับเข้ารอบ 8 จับสลากเจอกับโอลิมปิกลียงของลีกเอิงฝรั่งเศสเพราะนั้นเวสต์แฮมมีทางเลือกในการที่จะพาตัวเองไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนที่เดวิดมอยส์เคยตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับนี่คือ กลุ่มก้อนเพราะนั้น ตอนนี้ 8 เป็นวูฟ7 เป็นเวสต์แฮมห่างกันแค่ 2 แต้ม แล้วทั้ง 2 ทีมนี้ถ้ามองขึ้นไปอีกอันดับ 6 เป็นแมนยู50 แต้ม อันดับ 5 เป็นสเปอร์51 แต้มผมก็ยังมองว่าสเปอร์แมนยูเวสต์แฮมวูฟเนี่ยอันดับตารางคะแนนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงครับมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงวูฟเองก็เจอโปรแกรมหนักนะครับ มีโอกาสเจอทั้งลิเวอร์พูลมีโอกาสเจอทั้งแมนซี ของฤดูกาลหนัก ส่วนแมนยูเองก็จะเจอทั้งลิเวอร์พูลเจอทั้งเชลซีเจอทั้งอาร์เซนอลหนัก เวสต์แฮมเนี่ยตัดแต้มกับสเปอร์ไปแล้ว นะครับ ไม่รู้ว่าเจอกับ ต้องเจอกับแมนซิตี้อีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเวสต์แฮมอาจจะต้องเจออีกนัดหนึ่งนะถือว่าหนักเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าสเปอร์อันดับ5แมนยูอันดับ6เวสต์แฮมอันดับ7วูฟแฮมตันอันดับ8ท้ายที่สุดแล้วก็เชื่อว่าเวสต์แฮมกับวูฟเนี่ยน่าจะอยู่อันดับ7กันอันดับ8นี่แหละเดี๋ยวแย่งกันอันดับ7อันดับ8ส่วนสเปอร์กับแมนยูตอนนี้สเปอร์มี51แมนยูมี50จำนวนนัดเท่ากันที่29นัด ห่างจากอาร์เซนอลที่แข่ง28นัดอยู่3แต้มสำหรับสเปอร์ ถามว่ามีโอกาสไหมที่จะลุ้น top four มีแน่นอน 100% แต่จะทำได้หรือเปล่ากับฟอร์มการเล่นของสเปอร์ตอนนี้ผีเข้าผีออกถ้าเล่นได้แบบเกมล่าสุดที่ชนะเวสต์แฮม 3-1 เนี่ยโอกาสติด top four สูง นะครับการเล่นของซงฮึงมินกับ แฮร์รี่เคน โดยเฉพาะโอปปาซนนะครับตอนนี้ยิง13ประตูเท่ากับดิโก้โชต้าเป็นรองดาวซันโวร่วมส่วนแฮร์รี่เคนยิง12ประตู ก็เป็นดาวซันโวอันดับ3ร่วมกับซาดิโอมาเน่ของลิเวอร์พูล เห็นไหมครับเพราะนั้นกองหน้าของสเปอร์เริ่มที่จะทำงานในช่วงนี้ อาจจะมีลุ้น top four เพราะนั้นผมมองว่า ฤดูกาลนี้ แมนยูกับสเปอร์ยังเดายากว่าใครจะจบมากกว่าใครจะจบอันดับสูงมากกว่ากัน นะครับดูจากเกรดนักเตะก็มองว่าแมนยูมีโอกาสที่จบอันดับสูงกว่าสเปอร์ แต่ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นที่แมนยูค่อนข้างวน loop มาก ก็มีโอกาสที่จะจบอันดับต่ำกว่าสเปอร์ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปฟันธงว่าแมนยูกับสเปอร์ใครจะจบอันดับสูงกว่ากัน ผมไปฟันธง top four ก่อนนะครับ top four เนี่ย จะประกอบไปด้วย4ทีมนี้นะครับ ทีมแรกคือจ่าฝูงแมนซิตี้ผมไม่ได้บอกว่าแมนซิตี้เป็นแชมป์นะ <laughs> จ่าฝูงแมนซิตี้ครับตอนนี้70แต้มติดแน่นอน top four รองจ่าฝูงว่าที่แชมป์เอ้ยไม่ใช่ผู้ท้าชิงของแมนซิตี้ นะครับ69 แต้มตามหลังซิตี้แค่แต้มเดียวเดี๋ยวเจอกันนะครับ ส่วนเชลซีอันดับ 3 28 นัดนะครับมี 59 แต้มตามหลังลิเวอร์พูล10 แต้มตามหลังแมนซิตี้ 11 แต้มแต่แข่งน้อยกว่า 1 นัด อันนี้ติด top 4 แน่นอน และทีมสุดท้ายที่ผมจะฟันธงว่าติด top 4 นั่นก็คือ แทมทะแลมแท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 ม ไม่มีดนตรีเล่นเอง ก็คือ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ The Gunners ครับผมมองว่าอาร์เซนอลมีฟอร์มการเล่นมีสภาพจิตใจมีความมั่นใจมากกว่าสเปอร์และแมนยู อาจจะรวมถึงเวสต์แฮมและวูฟด้วย นะครับเพราะฉะนั้น เชียร์ และฟันธงว่า 4 อันดับแรกของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับจะประกอบไปด้วยลิเวอร์พูลแมนซิเอ้ยไม่ใช่เอาตอนนี้ก่อนเอาตอนนี้ก่อนมันจะชอบพูดลิเวอร์พูลก่อนนี่นะคะแนนยังไม่แซงสักหน่อยก็คือแมนซิตี้ลิเวอร์พูลเชลซีอาร์เซนอล4ทีมนี้ นะครับส่วนใครจะขึ้นจะลงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอย่างอาร์เซนอลเนี่ยตอนนี้มีคะแนนตามหลังเชลซีอยู่5แต้มแข่งเท่ากันก็มีลุ้นนะครับมีลุ้น top four นะครับมีลุ้น top four เพราะว่าเชลซีเองก็ต้องไปเจอทั้งมีโอกาสตัดแต้มกับแมนยูด้วยนะเชลซีเนี่ยนะครับนี่คือสีอันดับแรกนะ ส่วนอันดับ5ซึ่งเป็นพื้นที่ยูโรปาลีก ก็ ตอนนี้สเปอร์ผมก็ว่าสเปอร์ได้ ผมว่าสเปอร์จะจบอันดับ5นี่คือการฟันธงนะอาจจะผิดอาจจะถูกนะครับสเปอร์จะจบอันดับ5ส่วนอันดับ6นะครับอันดับ6เนี่ย ต้องมาลุ้นว่าแชมป์ FA ครับคือทีมไหนนะครับ ตอนนี้ถ้าเข้ารอบรองไปแล้วเนี่ยคือ3ทีมแรกของหัวตารางครับแมนซิตี้ลิเวอร์พูลเชลซีเข้ารอบรองชนะเลิศ แต่อีกหนึ่งทีมเนี่ยมันไม่ใช่กลุ่ม top 6ครับมันเป็นคริสตัลพาเลซทีมที่อยู่อันดับ 12 ลองพูดกันแบบทฤษฎีสมมติฐานดูนะครับว่าถ้าคริสตัลพาเลซจบ ฤดูกาลด้วยการเป็นแชมป์ FA ครับ ซึ่งจะชิงกันในวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ ก็เท่ากับว่าพื้นที่ของยูโรปาลีกเนี่ยจะเหลือแค่อันดับ 5 นะครับจะเหลือแค่อันดับ 5 และอีกหนึ่งโควต้าก็คือแชมป์ FA ครับจะไปเล่นรอบคัดเลือกของยูโรปาลีก ถ้าคริสตัลพาเลซได้คริสตัลพาเลซจะไป กับอันดับ 5 ซึ่งตอนนี้ผมฟันธงว่าเป็นสเปอร์ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เป็น1ใน3ทีมไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลซิตี้เชลซีทีมใดทีมหนึ่งได้แชมป์ FA ครับไป โควต้าของยูโรปาลีกก็จะหล่นมาอยู่ที่อันดับ 6 ซึ่งผมมองว่าก็จะเป็นแมนยู ขออภัย แฟนปีศาจแดงนะครับที่ผมฟันธงว่าปีศาจแดงของพวกท่านจะจบด้วยอันดับ 6 ก็ภาวนาให้ลุ้นติด top four แล้วแหละแต่ว่า ดูจากผลงานแล้วกันนะท่านจะโกรธผมนะ นั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่า1ใน 3นะครับลิเวอร์พูลแมนซีเชลซีเนี่ยทีมใดทีมหนึ่งได้แชมป์เอฟเอคัพไป โควต้ายูโรปาลีกจะหล่นมาที่อันดับ 6 ซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นแมนยู แฟนปีศาจแดงไม่ปลื้มแน่นอนครับเพราะนั้นก็พยายามติด top four ให้ได้นะในช่วงอีก 9 นัดที่เหลือของปีศาจแดงนะครับ ทีนี้ มันมีแชมป์ คาราบาวครับนะครับแชมป์คาราบาวครับเนี่ยคือโควต้ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกของอังกฤษ นะครับ และทีมที่ได้ไปก็คือลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลได้ไปแน่นอนครับลิเวอร์พูลไม่ไปเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกแน่นอนลิเวอร์พูลต้องไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับไม่ว่าจะในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะในฐานะแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกพูดไปเรื่อยนะครับ ไม่ว่าจะคือไม่ว่ายังไงลิเวอร์พูลก็ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าแล้วกันผมไม่กลัวหน้าแตกหรอกไม่ว่าจะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์ก็ช่างหัวมันแต่เป็นว่ายังไงก็ติด top four แน่นอนเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลก็จะทิ้งโควต้ายูฟ่า ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกไป ถ้าเป็นแบบนั้น นะครับถ้าดูแนวโน้มแล้วเนี่ยเอฟเอคัพยังไงก็เป็น1ใน3ทีมที่ผมบอกมาไม่ว่าจะเป็นเชลซีลิเวอร์พูลแมนซิผมว่า3ทีมนี้ยังไงก็ได้แชมป์เอฟเอคัพนะครับคริสตัลพาเลซน่าจะทานแรงเสียดทานไม่ไหวแหละแม้ว่าจะเป็นรองนะครับอาจจะลุ้นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ก็ว่ากันไปแต่ผมเชื่อว่า3ทีมนี้จะได้แชมป์ทีมใดทีมหนึ่งและนั่นโควต้ายูโรปาลีกมันจะอยู่ที่6อยู่มาในอันดับที่6เพราะนั้นตอนนี้นะครับโควต้ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก ก็คืออันดับ7นะครับก็คืออันดับ7เวสต์แฮม หรือวูฟ จะได้ไป แต่คิดเล่นๆเมื่อกี้ผมลืมพูดก็คือสมมุติว่าถ้าคริสตัลพาเลซได้แชมป์ FA คัพไป นะครับถ้าคริสตัลพาเลซได้แชมป์ FA คัพไปนั่นเท่ากับว่า ทีมอันดับ6ในพรีเมียร์ลีกขออภัยครับทีมอันดับ5ในพรีเมียร์ลีกกับแชมป์ FA คัพจะไปเล่นยูโรปาลีก ฤดูกาลหน้า แล้วโควต้ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งเป็นสโมสรซึ่งเป็นถ้วยเล็กสุดของ สโมสรยุโรปเนี่ย มันจะหล่นมาอยู่ที่อันดับ 6 ซึ่งผมฟันธงว่าแมนยูจะจบอันดับ 6 ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่า แฟนๆปีศาจแดงนี่อ่วมหนักกว่าเดิมถ้าเป็นเวสต์แฮมกับวูฟไปอ่ะเขาไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกหรือยูโรปาลีกเขาก็ไปเขาก็ happy แล้วได้ไปเล่นสโมสรยุโรปใช่ไหมแต่ถ้าเป็นทีมอย่างแมนยูไปเนี่ยโอ้โหลำพังไปยูโรปาลีกก็ห่วยก็แย่ก็เจ็บปวดหนักใจกันอยู่แล้วยังให้เป็นเล่นถ้วยยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกอีกโอ้โห อ่ะนี่คือการฟันธง ในกลุ่มพื้นที่ top 4 ส่วนการลุ้นแชมป์ไม่ต้องถามผมนะครับว่าผมจะให้แมนซิตี้หรือลิเวอร์พูลเป็นแชมป์เพราะผมก็เชื่อมั่นในศักยภาพทีมของผมเองนะครับและผมก็เคยพูดไปแล้วว่าทั้งแมนซิตี้และลิเวอร์พูลเนี่ย ต่างก็ มีโอกาสที่จะพลาด สะดุดกันอีก นะครับมีโอกาสที่จะพลาดสะดุดกันอีก ทั้งลิเวอร์พูลทั้งแมนซิตี้ส่วนใครจะพลาดมากกว่ากันในอีก9นัดที่เหลือค่อยดูกัน นะครับมีสะดุดแน่นอนไม่ว่าจะแพ้หรือเสมอทั้งแมนซิตี้ทั้งลิเวอร์พูลเจอกันอีกแน่นอนเตรียมใจไว้ได้เลยแล้วช่วงที่สะดุดเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะมีผลประโยชน์กับทีมเราหรือเปล่าเช่นเราสะดุด เสมอทีมอื่นอาจจะแพ้ หรือว่าทีมอื่นสะดุดเสมอแล้วเราชนะ หรือว่าถ้าเราแพ้ทีมอื่นก็แพ้อะไรแบบนี้มันต้องดูว่าถ้าสะดุดแล้ว ประโยชน์มันจะอยู่ที่เราไหมหรือว่าถ้าเราไปแพ้หรือเสมอเอาทีมอื่นชนะไอ้นี้เสียเปรียบ นะครับอันนี้ต้องรอลุ้นกัน ทิ้งท้ายนะครับกับเรื่อง3แชมป์4แชมป์ นะครับก่อนหน้านั้นเราไม่ต้องไปพูดแล้ว JK เขาก็บอกแล้วว่าเขาก็มุ่งมั่น แมตช์ต่อแมตช์นัดต่อนัดโฟกัสกับ โปรแกรมการแข่งขันในแต่ละนัดที่จะเจอ สุดสัปดาห์กลางสัปดาห์สุดสัปดาห์กลางสัปดาห์ก็ว่ากันไป แต่ล่าสุดนะครับมีสื่อไปสัมภาษณ์ทางด้านของโจเซฟเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมของแมนซิตี้ว่าคิดอย่างไรที่ตอนนี้แมนซิตี้ลุ้น3ถ้วย ลิเวอร์พูลจะลุ้น4แมนซิตี้ลุ้น3ซึ่งแมนซิตี้ลุ้นทุกปีครับลุ้น3ลุ้น4ทุกปีมาปีนี้โดนลิเวอร์พูลแย่งไป1เหลือ3แล้วเป็น3ถ้วยใหญ่ด้วยแชมเปี้ยนส์ลีกพรีเมียร์ลีกและ FA คัพ นะครับ ผู้สื่อข่าวถามเป๊ปเป๊ปบอกว่า คือผมจับใจความได้นะครับประมาณว่า ตั้งแต่พรีเมียร์ลีกเนี่ย ตั้งแต่พรีเมียร์ลีกมีมาเนี่ย นะเอาเฉพาะในพรีเมียร์ลีกก่อน เหมือนเป๊ปถามกลับไปที่ผู้สื่อข่าวว่ามันมีกี่ครั้ง ที่ได้3แชมป์เนี่ยคือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก พรีเมียร์ลีกและ FA คัพเนี่ย มันมีกี่ครั้งมันมีครั้งเดียว ก็คือ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับถ้าจำปีไม่ผิดน่าจะปี 1999 นะครับปีที่บาเยิร์นปีที่แมนยูชนะบาเยิร์นในแชมเปี้ยนส์ลีกยิง2ลูกท้ายเกม นะครับนั่นแหละ คือครั้งเดียวที่เหลือก็ double แชมป์โอเคนะครับพรีเมียร์ลีก FA คัพหรือพรีเมียร์ลีกคาราบาวคัพลีกครับ เป๊ปบอกว่ามันมีสักกี่ครั้งมีแค่ครั้งเดียวเพราะนั้นไม่ต้องไปสนใจเป๊ปบอกว่าไม่ต้องไปซีเรียส เป๊ปบอกว่าผมโฟกัสแค่เกมที่จะบุกไปเยือนเบิร์นลี่แค่นั้นจบคือวันที่2เมษายน เห็นไหมครับแล้วเป๊ปก็ยังเรียกร้องถึงเรื่องของโปรแกรมที่มันอัดแน่นนะครับว่า มันไม่ work ซึ่งเรื่องนี้ทั้งเป๊ปทั้ง JK ก็เห็นตรงกันก็คือแหมมัน อาชีพอายุของนักฟุตบอลอ่ะมันสั้น ได้30ต้นๆบางคน20ปลายๆก็ต้องเลิกเล่นเพราะว่ามันโปรแกรมแข่งขันมันแน่นเอียด นะครับนี่แหละครับที่ทางผู้จัดการทีมบางผู้จัดการทีมเก่งๆหลายคนเขาออกมาเรียกร้องหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลว่าให้มีการปรับโครงสร้างของโปรแกรมการแข่งขันใหม่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะท้ายที่สุดแล้วก็มักจะอิงแต่ผลประโยชน์ทั้งนั้นเรื่องของการถ่ายทอดเรื่องนู้นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับมันทำให้สภาพนักเตะซึ่งเหมือนกับ กลายเป็นเครื่องมือในการสร้างเงินมหาศาลให้กับพวกองค์กรต่างๆเนี่ย มันไม่ได้ถูกการดูแลมันไม่ได้รับการดูแลอย่างเท่าที่ควรนะครับเพราะนั้น เป๊ปเองก็ไม่ได้โฟกัสอะไรเรื่อง3แชมป์นะครับคือก็พยายามทำให้มันดีที่สุดแต่เขาบอกว่า มันเกิดขึ้นยาก ที่ผ่านมาในแค่ครั้งเดียวคือสมัยแมนยูได้ไปแต่เป๊ปไม่ได้พูดหรอกแต่คือเป๊ปถามกลับว่ามันเคยเกิดขึ้นกี่ครั้งแค่ครั้งเดียวใช่ไหมเพราะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสมัน ผมโฟกัสแค่เกมนัดถัดไปคือจะไปเยือนเบอร์ลี่จบ นะเห็นไหม เอาละครับคลิปนี้คุยกันยาวๆแบบเพื่อนพ้องน้องพี่ตามภาษาคนรักกีฬาฟุตบอลกับพ่ออุ้ม Football Life ครับฝากไว้ด้วยทั้งทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับหลักๆเจอกันทางช่อง YouTube ครับส่วนทางเพจเดี๋ยวว่างๆมีเวลาผมก็ไปนั่งไลฟ์บ้างเอาลงคลิปไปบ้างนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันเป็นกำลังใจให้กับ ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีประเด็นอะไร เรื่องอะไรที่จะนำเสนอในแวดวงลูกหนังก็เดี๋ยวรอติดตามในวันต่อๆไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับกับพ่ออุ้ม Football Life ครับผมสวัสดีครับ